คุณแม่บอกนิดนึงนิดนึงร้านอยู่แถว
เป็นร้านให้
อยู่ในซอยหมู่บ้านครับอยู่ในหมู่บ้าน
หมู่บ้านอะไรคะ
หมู่บ้านเสรีครับ
อ๋
อ๋อเอา
ใช่
อ
เบอร์โทรบ้านมาเลยดีกว่าพี่ชี่คือเขาอยากได้ตรงนั้นแหละน้อง
ไม่เอาเบอร์บ้านเอาเบอร์คุณแม่และเบอร์น้องเขา
เอาเหรอ แผนแกนี่สูงมาก
เอ้าคุณแม่กับน้องเนี่ยบางทีอยู่ไกลกันคุณแม่อยู่ขอนแก่นอยู่
อ่า
ครับ
กรุงเทพอย่างเงี้ยเหงาไหมคะ
ก็พูดตามตรงครับก็เหงาครับแล้วก็ว่าเราแบบคือเราอยู่กับแม่มาตั้งแต่เด็กๆเลยอย่างเงี้ยครับผมตั้งแต่คือ พอดีคุณพ่อแยกทางกับคุณแม่ครับผมก็จะอยู่กับคุณแม่ตลอดเลยอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
ครับ
แบบมีอะไรก็จะคุยกันปรึกษากันตลอดเลยผูกพันกันมากๆอย่างเงี้ยครับผมแต่พอมากรุงเทพเราก็ต้องแบบค่อนข้างห่างกับแม่เพราะว่าแม่อยู่ขอนแก่นอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าก็เราก็ใช้การโทรคุยกันเอาครับ
ครับ อ๋
ใช่ครับ
สกาย
อเวลาแม่คิดถึงสิงโตแม่ทำไง
ก็โทรศัพท์อะค่ะแล้วก็คุยกันแล้วก็บอกคิดถึงนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนึกว่านึกถึงสิงโตปุ๊บก็ไปสวนสัตว์ค่ะ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
นะครับแม่สำหรับวันนี้น้องได้รับรางวัลลูกกตัญญูส่วนตัวในฐานะที่เราเป็นแม่รู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจกับลูกอะ
ครับ
คือลูกมีวันนี้ด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็แม่ก็ไม่นึกไม่ฝันนะคะว่าลูกจะได้มีเป็นได้รับลูกกตัญญูค่ะก็ดีใจมาก
ครับ เออ งั้นต้องถามแม่ว่าในฐานะที่ตัวเองเป็นแม่ของน้องสิงโต
ค่ะ
คิดว่าน้องสิงโตเนี่ยได้ทำสิ่งที่เรียกว่ากตัญญูอะไรให้คุณแม่ไหม
น้องก็ คือทุกอย่างคือน้องเป็นเด็กน่ารักอะค่ะ
อืมครับ
ตั้งแต่เด็กเลยค่ะคือเชื่อฟังแล้วไม่ทำให้แม่ผิดหวังเสียใจสักเรื่องอะค่ะ
อืม
ค่ะภูมิใจลูกในจุดนี้อะค่ะ
ครับทุกวันนี้เวลาเขาหาเงินมาได้เขาส่งให้คุณแม่ไหม
ก็ให้ค่ะ
ครับ
ให้ทุกบาททุกสตางค์เลยป่ะคะ
ค่ะก็ ส่วนของน้องค่ะ
ด้วย
เก็บด้วยเก็บไว้แต่งงาน
ของค่ะของแม่ส่วนของ
เวลา
นะคะ แล้วเมื่อกี้เห็นสิงโตบอกว่าปรึกษาแม่ทุกเรื่องปรึกษาเรื่องความรักหรือเปล่าคะคุณแม่
เออ
เรื่องความรักก็ยังไม่เห็นลูก
ไม่พูดเลยไม่มีสาวใดๆที่แบบว่าเอ่ยเกริ่นนำอะไรอย่างนี้เลย
ยัง
เก็บไว้ก่อนเก็บ
ค่ะยังค่ะ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
สงสัย
สาว
ไม่กล้าบอกแม่หรือเปล่า
สาวมสวน่ารักไหม
ก็น่ารักครับ
ก็น่ารักแล้วสาวหน้าเวทีน่ารักไหม
อ๋อ
น่ารักกว่าครับ
เดี๋ยวคุณลูกต้องมีสเปคเดี๋ยวคุณแม่ก่อนคุณแม่คะสเปคสะใภ้ในอนาคต
ใช่
คุณแม่อยากให้น้องสิงโตเนี่ยผูกมั่นกับใคร
โอ้นี่ตอนนี้เอากระดาษขึ้นมาจดกันใหญ่เลยเอาเช็คสเปค
โจ ทย์คุณแม่เชิญค่ะ
ก็คือก็แล้วแต่น้องเขาเลือกสิ่งที่ดีก็แม่ก็ภูมิใจด้วยลูกแม่ก็รักด้วยทุกคนค่ะที่ลูกเห็นดีด้วย
อ๋อมา 10 คนคุณแม่ก็รับหมดเลย
ถ้าเป็นคนดีค่ะ
ถ้าเป็นคนดีคุณแม่ก็รักนะคะ แล้วสิงโตล่ะคะมีสเปคสาวบ้างหรือยัง
ครับ ก็จริงๆจริงๆก็ไม่ได้มีสเปคอะไรมากครับแต่ว่าคือเราก็ถ้าสมมุติว่าเราเจอคนนั้นก็คงจะรู้สึกเองครับว่าแบบ
ไม่เอาสาวอายุแก่กว่าเชื่อพี่ อ๋อ
เรา ชอบหรือว่าอะไรแล้วก็คงจะชอบคนที่แบบคุยกันรู้เรื่องปรึกษาได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เข้าใจกันแค่นี้ก็คงพอแล้วครับ
ก็คือใช่ อ๋อ มีคนที่ใกล้เคียงสิ่งที่พูดมาแล้วหรือยัง
ยังครับ
ยัง ถอนหายใจ1 2 3
ไม่คุณแต่ดิฉันอ่านเขาบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าใช้ feeling ใช่ไหมตอนนี้นะคะ ดูนิ้วก้อยของแต่ละคนมีกระดิกหรือยัง
ทำไมเหรอ แค่นี้คือ
เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่ามีอย่างนี้นะคะและสิงโตก็กระดิกมาเขาก็กระดิกไปแสดงว่าสองคนนี้บุพเพสันนิวาส
กระดิกพร้อมกัน30 กว่าคนเลยเนี่ย
อ่ะกระดิกติ๊กติ๊ก
เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญนะครับเป็นช่วงที่พิธีกรจะเปลี่ยนที่กัน
เดี๋ยวขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงท้ายสุดยังคุณอันนี้ท่านฝากมา
ทำไม ครับ ถ่ายแล้วอันนี้มีอะไรคุณข้ามไปคุณข้ามไป
ท่าน
คุณข้ามไปคุณจะได้ไปนั่งข้างสิงโตบ้างผมได้นั่งข้างแม่บ้าง
ออกมา เออ ก็ไม่บอกก็พูดแต่แรกๆแรกๆอ้าวเอ้ย
เฮ้ย แม่ครับต้องขออภัยด้วยนะครับพิธีกรหญิงของเราที่มักจะเป็นอย่างนี้ทุกปีอยู่แล้ว
ล้อเล่นล้อเล่น ก็
ปีละครั้งแม่ปล่อยเขา
ขาดแคลนทรัพยากรชายนะคะอ่ะนิดนึงส่งมานะคะจากด้านล่างนะคะจากโซฟาค่ะบอก
ฮะครับ SMS เหรอฮะ พิมพ์ MBK ตามไปด้วยเลข 4842588
ไม่บอกให้สิงโตพูดเชิญชวนคนกรุงเทพไปใช้สิทธิ์เลือกสกสข
โอ้
วันที่ 29 สิงหาคมนี้นิดนึงค่ะ
ใกล้จะถึงแล้ว
ครับผม ครับผมก็อยากเชิญชวนคนกรุงเทพนะครับที่มีสิทธิอายุ
ครับ
18 ปีขึ้นไป
18 ปีถึงหรือยังคะ
ใช่ครับ ผม 18 ปีปีนี้พอดีฮะแล้วก็
โอ้พอดีเลยเนาะ
อยากให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆนะครับก็อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับผมเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกคนมาทำงานแล้วก็ไปเลือกยังไงก็อย่าลืมไปเลือกด้วยกันนะครับผมแล้วก็เลือกคนที่ท่านชอบแล้วก็คิดว่าจะสามารถทำแล้วก็พัฒนากรุงเทพของเราได้ครับผมฝากด้วยนะครับ
ฮะ ครับ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะครับอย่านอนหลับทับสิทธิ์เพราะว่าสิทธิ์หนัก
เป็นคนดีเนาะแล้วก็
สงสารสิทธิ์ด้วยแต่ตอนนี้ในโอกาสพิเศษครับคุณแม่ครับน้องสิงโตเขามีอะไรพิเศษจะมอบให้แม่
ถูก
แม่อยากจะให้สิงโตมอบอะไรให้เป็นพิเศษไหมอยากได้เป็นพิเศษไหม ปีนี้อยากได้อะไรไหม
อ๋อแม่อยากให้ลูก ดู ดูตัวดูตัว
ดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเอง
ครับ
แล้วก็มีสุขภาพที่ดีแล้วก็เป็นคนดีตลอดไปอ่ะลูก
ขอบคุณครับ
แล้วก็ลูกๆทุกคนด้วยค่ะ
สิงโต
คร
ค่
รักแม่มากๆ
ับส
ะ
ค่ะ
าธุแล้วโอกาสนี้
สาธุสิงโตมอบของขวัญชิ้นที่2 ชิ้นแรกคือเป็นลูกดีเด่นละวันนี้ปีนี้อ่ะเชิญค่ะ
ครับ นี่เป็นโอกาสดีนะครับ โอ้โห ช้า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 
ขออีกทีค่ะรีวายได้ไหมคะ
ก็ ขอให้แม่มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ ผมก็จะตั้งใจทำงานแล้วก็ทำงานตั้งใจเรียนแล้วก็ ทำ
เมื่อกี้สิงโตพูดอะไรบ้างคะนิดหนึ่ง
หลายอย่างนะ <laughs> เขาบอกจะตั้งใจเป็นคนดี
อ๋อค่ะโอ้
โอ
น่ารักสุดๆใครที่ยังไม่เคยทำแบบนี้กับคุณแม่นะคะวันนี้ทำซะนะคะคุณแม่ นะคะอย่างนี้ทำทุกวันได้คุณไม่จำเป็นจะต้องวันนี้วันเดียวนะคะ
ใช่ นะครับ เชิญคุณแม่นะครับเพราะว่าวันนี้จะเป็นโอกาสพิเศษครับในเมื่อวันนี้คุณแม่นวลแดงแล้วก็น้องสิงโตมาอยู่คู่กันแล้วจะให้รู้กันซะบ้างว่าเบื้องหลังความสำเร็จของน้องสิงโตในการเป็นนักร้องนั้นจริงๆแล้วเทรนเนอร์ไม่ใช่ใครนะครับคุณแม่นวลแดงนี่เอง
เชิญคุณแม่นิดนึง จะร้องเพลงคู่ นี่ the trainer เลยนะ
วันนี้คุณแม่นวลแดงจะมาร้องเพลงปะทะกับลูกชายให้พวกเราฟัง
เพลงนั้นคือส้มตำค่ะ
ตำส้มตำทั้งท
ที่ต้องตำให้
ีต้องตำให้ด
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ดีเอาไม่ใช่
ีต้องมีฝีมือแม่นวล
เดี๋ยว
เอาไม่ใช่
แดง
เอาจะ
คนอื่นเดี๋ยวคนดูเข้าใจผิดครับ
คะ เอาเพลงอะไรคะ เอาเข้าใจผิดจริงๆจะร้องเพลงอะไรคะ
วันนี้จะมาร้องเพลงที่ผมเป็นเพลงที่ผมได้มีโอกาสอยากจะแต่งให้แม่แล้วก็พี่โปรดิวเซอร์เขาจับไปแต่งให้ครับ
อ๋อ
ครับ
ใช่
วันนี้มอบให้แม่คุณแม่เคยฟังเสียงสดๆใกล้ๆหูอย่างนี้หรือยังคะ
ใช่
ยังงั้นเดี๋ยวร้องพร้อมกันเลยนะคะ
ยัง และแม่ก็จะช่วยร้องด้วยนะครับในเพลงแม่เอ๋ยแม่จ๋านะครับฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่นวลแดงและน้องสิงโตครั
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บ
ช่วยกันร้องด้วยนะครับ <laughs> อ่า ตามได้หรือเปล่า แม่เอ๋ยแม่จ๋า เลี้ยงลูกเติบโตขึ้นมาเหนื่อยไหม ตั้งแต่ยังเล็กแม่ทิ้งหลายอย่างคือ มากมายให้ลูกได้มีวันนี้ สู้ทำทุกสิ่ง ให้ลูกได้มีเส้นทางที่ดี ลูกเรียนหนังสือแม่ต้องลำบากส่งเสียกี่ปี แต่แม่ไม่มีท้อใจ แม่ทิ้งความฝันเพื่อให้ฝันของลูกเป็นจริง แม่ทิ้งเวลา ชาตินี้จะขอใช้ความรักและความฝันเพื่อตอบแทนด้วยใจ ดูแลแม่ไปตลอดกาล แม่เอ๋ แม่จ๋า ขอเอ่ยคำว่ารักแม่ สักครั้ง ขอบคุณที่แม่ดูแลเรื่อยมา จากนี้จะทำความฝันให้แม่ ภูมิใจ ขอให้แม่หายป่วยเร็วๆนะครับ ขอบคุณครับ ช่วยกันร้องด้วยนะครับ แม่ทิ้งความฝันเพื่อให้ฝันของลูกเป็นจริง แม่ทิ้งเวลาทิ้งทุกสิ่งเพื่อลูกเท่าไร จากนี้จะขอใช้ความรักและความฝันเพื่อตอบแทนด้วยใจ ดูแลแม่ไปตลอดกาล แม่เอ๋ยแม่จ๋า ขอเอ่ยคำว่ารักแม่ สักครั้ง ขอบคุณที่แม่ดูแลเรื่อยมา จากนี้จะทำความฝันให้แม่ภูมิใจ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฮัลโหลฮัลโหลแม่ครับแม่อยากจะพูดอะไรกับน้องสิงโตบ้างไหมครับ
คุณแม่หันไปทางน้องสิงโตเลยค่ะจะบอกอะไรกับน้องสิงโตบ้าง
แม่อยากจะบอกอะไรสิงโตบ้างครับ
ก็อยากจะบอกว่า ก็
ภาษาอังกฤษเลยคุณแม่ ภาษาถนัดเรา
ภาษาอีสานดีกว่าแม่
อ๋อ เออว้าวว้าวกันเลยกับคุณแม่ค่ะ
อีแม่
อยากให้
ให้แม่อยากจะบอกอะไรคุณ
อยากให้ยังไง
ลูก นี่ล่ะคือจะให้มีอนาคตดีแล้วก็
อยากให้ลูกมีอนาคตที่ดี
ต่อไปแล้วก็เป็นคนดีของทุกๆคนนะคะ
แล้วก็ลูกทุกๆคนด้วยให้คิดดีทำดี
ด้วยค่ะค่ะ
มีล่ามด้วย
ครับผม
ค่ะค่ะ
นะครับเอาละครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณแม่นวลแดงครับเดี๋ยวเราจะ
โอ้
ขอบคุณครับ
ให้คุณแม่นวลแดงนะครับลงไปพักก่อน
ครับ
นะครับ